ถึงแม้จะอ้างว่าป่วยศาลท่านบอกว่าอะไรการเจ็บป่วยเกิดจากการกระทำของผู้ต้องหา เซ็งเป็ดไม่รู้ความจริงเนี่ยหลายๆคนก็ว่าเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายไม่มีหาเลยเลยนะครับ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลายเป็น นะเอ่อ ตำรวจการละครหรือเปล่านะครับพี่น้องประชาชนเขาก็เลยดูๆแล้วจะไม่มีอะไร นะครับ ตะวัน ตะวันนะตะวันไม่ศาลไม่ให้ประกันตัว ถึงแม้จะอ้างว่าป่วยศาลท่านบอกว่าอะไรการเจ็บป่วยเกิดจากการกระทำของผู้ต้องหาเองคือคุณอดอาหารเองเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยของคุณเนี่ย ไม่ใช่ข้ออ้าง ที่จะนำมาใช้ในการขอประกันตัวเพราะไม่ใช่เกิดอาการเจ็บป่วยตามปกติแต่เกิดจากการที่คุณไปอดอาหาร ศาลเลยบอกมันเกิดจากการกระทำของคุณ เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองศาลก็เลยบอกว่าไม่อนุญาตให้ประกัน ถึงแม้จะเจ็บป่วยนะมันไม่ใช่เจ็บป่วยแบบเป็นจิตเวชหรืออะไรต่างๆมันเกิดจากการกระทำของเราเองที่เราไม่กินข้าว นะ ขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับนะเข้าใจนะ ศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัวแค่นี้แหละ ง่ายๆ ผมอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในชั้นศาลนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก โดยหลักปกติเนี่ย ศาลต้องให้ประกันตัวเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและ กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยหลักเราต้องได้รับการประกันตัว ยกเว้น นะมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเราทำผิด ถ้าทางจะหลบหนีพฤติการร้ายแรง จะไปข่มขู่พยานออกไปแล้วจะไปทำความเดือดร้อนให้กับประเทศชาตินะหลักประกันไม่น่าเชื่อถือนะอะไรทำนองนี้ อย่างเงี้ยศาลท่านก็จะไม่ให้ประกันตัว นะครับนะเช่นปล่อยออกไปแล้วเดี๋ยวก็ไปปิดถนนอีก ปล่อยออกไปแล้วเดี๋ยวก็ไปขัดขวางขบวนเสด็จสมมตินะ แบบเนี้ย เขาเรียกออกไปแล้วก็ไปหาเรื่องหาราว นะอย่างนี้ศาลท่านอาจจะไม่ให้ประกันตัวนะครับ อืม เข้าใจนะครับ อืม นะนะฮะ วันนี้ได้ทำการชาปนกิจหรือเผาศพน้องนุ่นเหยื่อนายทอยที่โดนผัวโหดทุบหัวตายเนี่ยนะแล้วก็แล้วก็ไปเผาเนี่ย วันนี้ชาปนกิจแล้วนะครับ ญาติเพื่อนส่งวิญญาณทั้งน้ำตาขอไปอยู่ภพภูมิที่ดี นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็มีการจัด งานชาปนศพชาปนกิจศพที่วัดดอนประทายตำบลหนองหางหนองหางหนองหาง อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศ เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยนะครับ นะ ก็น่าสงสารน้องเขานะโดนทุบหัวตาย แล้วยังเอาศพไปเผาอีก นะแล้วคนที่ทำก็คือผัวเธอเอง ก็เป็นเรื่องเศร้า อืม อืม นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ นะวันนี้ก็มีข่าวนะครับ นะ มีข่าวเกี่ยวกับชาวต่างชาติยังไม่รู้ว่าเป็นคนจีนหรือคนไทยนะฮะ นะอ๋อตอนนี้รู้แล้วครับดาวแปดแฉกห้าสิบเจ็ดนาที แกะรอยจากรอยสัก ชายชาวไต้หวันเหยื่อที่ถูกฆ่านำมานำร่างนำศพมาทิ้งในพื้นที่หวงห้าม ท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิ พบว่าเหยื่อเคยไปใช้บริการร้านสักชื่อดังเมืองพัทยา โพสต์ขณะสักลงโซเชียลเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็รู้แล้วนะครับไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับเป็นคนไต้หวัน นะครับอืมที่โดนฆ่าตายนะฮะอันนี้รายงานจากดาวแปดแฉกนะฮะ อ่านะ นะครับอืม นะฮะ อืม นะ นะครับตำรวจเร่งคลี่คลายคนร้ายยิงชายชาวไต้หวันเสียชีวิตนำร่างมาทิ้ง ในพื้นที่หวงห้ามของการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมันเข้าไปได้ไงวะ นะครับ ก็ผู้การวิชิตหรือผู้การหมงก็เป็นผู้การปากน้ำก็เป็นคนเก่งนะใช้ได้นะเพราะว่าแกเป็นคนพื้นที่อยู่แล้ว และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ รับผิดชอบคดีนี้นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า ชายชาวไต้หวันเนี่ยใครมาฆ่าเขา คนประเทศเดียวกันหรือเปล่าทะเลาะกันเรื่องอะไรชู้สาวหรือผลประโยชน์หรือหักหลังหรือชิงทรัพย์ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ติดตามกันต่อไป อืม อยากติดตามกันต่อไปนะ อืม